คุณจินตนาการในสมองตัวเองว่ามีสิ่งหลายอย่างอยู่ในสมองให้ทำมากๆเลย มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราจะพยายามทำให้เกิดขึ้นจริง เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มีแฟนที่ตรงสเปคตัวเอง เราจะมีเพื่อนที่มองเราเป็นฮีโร่ของพวกเขา เราจะมีคนอื่นๆ ที่มองเราเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองสูง คุณจินตนาการสิ่งเหล่านี้ แล้วคุณลงมือทำมันให้เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงสักอย่างหรือยัง หรือคุณจะได้แค่จินตนาการในสมองตัวเอง แล้วในใจคุณก็ไปวิ่งตามคนอื่น คุณเลิกเพ้อฝันกลางวันได้แล้ว คุณควรพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเองแบบจริงจัง คุณควรตัดขาดตัดใจจากคนอื่น การจินตนาการมันอาจจะไม่ได้ผิด แต่หากคุณจินตนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังไม่ลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงในโลกความจริง คุณเก่งแค่ในสมอง มีชีวิตดีแค่ในโลกดิจิทัล คุณเจ๋งแค่ในโลกที่ตัวเองสร้างสรรค์มันขึ้นมา แต่ในชีวิตจริง คุณยังติดอยู่ที่เดิมอยู่ แล้วคุณก็มาคิดมาก มาปวดหัวกับชีวิตตัวเองในปัจจุบัน และคุณก็โทษตัวเอง เพราะคุณแค่ยังไม่ลงมือทำในปัจจุบันในทันที คุณเลิกจินตนาการไปทั่วสักทีเถอะ ลงมือทำสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เกิดขึ้นจริง คุณอยากออกจากฐานะยากจน คุณก็ต้องศึกษาความรู้ให้มากขึ้น ลดเวลาหาความสนุกสนาน และเอาเวลาไปทำมาหากินมากขึ้น คุณทำทีละอย่าง คุณอย่าไปเร่งรีบ คุณยิ่งเร่ง สมองคุณยิ่งคิดว่าเวลาการใช้ชีวิตมันผ่านไปช้า เสียเวลากับการทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิต ในความจริง ยิ่งคุณทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตมาก คุณก็ยิ่งได้ประโยชน์มาก ทำไมคุณไม่คิดแบบนี้ล่ะ คุณไปคิดอะไรหาความสุขชั่วคราว หาโดพามีน สารแห่งความสุขราคาถูก สารแห่งความสุขระยะสั้นที่หลั่งออกมาจากสมองของคุณ คุณหาความสุขชั่วคราวมันได้มาเร็วจริง แต่ในระยะกลางในชีวิตของคุณ คุณก็ต้องมาเจอปัญหาในชีวิตของตัวเอง และต้องแก้ไขปัญหาในชีวิตตัวเองให้สำเร็จ คุณจะไม่มีทางเลือกให้อยู่สบายๆอีกต่อไปแล้ว หากคุณยังเสพติดสิ่งที่ไม่พัฒนาชีวิต แถมยังทำให้แย่ลงอีก ยิ่งเป็นพวกหนังโป๊ พวกคนเสพติดร่างกายมนุษย์ คนเสพติดอารมณ์ความต้องการทางเพศ ผมยิ่งไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นเลย สมองของคุณจะเน่าเสียด้วย หากคุณหาความสุขระยะสั้นบ่อยๆ หากคุณยังไม่แก้ไขพฤติกรรมไม่ดีเหล่านี้ เดี๋ยวสักวันหนึ่ง คุณก็ต้องมาเผชิญหน้ากับปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่คุณหนียังไงก็หนีไม่พ้น คุณต้องแก้ไขปัญหาเท่านั้น และคุณจะปวดหัวกับปัญหามากกว่าที่มาแก้ไขในทันทีที่เจอปัญหาด้วย การที่คุณเสพติดความสุขระยะสั้น มันอาจเกิดจากการที่คุณหนีปัญหาในชีวิตที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าต้องแก้ไข แต่คุณรู้สึกไม่อยากแก้ไขปัญหา คุณจึงไม่แก้ไขปัญหา และเลือกจะไปหาความสุขระยะสั้น เพื่อให้เวลาในชีวิตในแต่ละวันไปผ่านไป ผ่านไป ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าการจินตนาการมันผิด แต่คุณจินตนาการและคุณต้องลงมือทำด้วย เพราะผมรู้สึกว่าคุณเก่งแค่ในหัว คุณเก่งแค่ในใจที่คุณคิดวาดฝันซะใหญ่โตมโหฬารแต่ยังไม่ได้ลงมือทำให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง ผมรู้สึกว่ามันดูน่าสมเพชผมขอบอกหน่อยนะ ไม่ดราม่านะ มันดูไม่ดีเลยด้วย ที่เก่งอยู่แค่ในจินตนาการ แล้วก็มาติดกับดักในความคิดตัวเองอีกว่า เดี๋ยวค่อยลงมือทำ ลงมือทำมันแป๊บเดียว ตอนนี้ขอจินตนาการให้เต็มที่ก่อน ให้สมองตัวเองสะใจก่อน คุณจะเลิกสะใจตอนไหน คุณจะจินตนาการเสร็จตอนไหน คุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเลิกสะใจตอนไหน เผลอๆคุณหาข้ออ้างส่งเสริมให้ตัวเองติดอยู่กับความเพ้อจินตนาการอีก คุณต้องลงมือทำให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง มันอาจจะใช้เวลาใช้แรงในการสร้างสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมาให้เกิดขึ้นในโลกความจริง แต่มันจะเกิดขึ้นตลอด และคุณจะไม่หลอกตัวเองด้วย เพราะโลกความจริงมันเป็นโลกความจริง คุณทำให้เกิดขึ้นในโลกความจริง คุณก็จะได้เห็นจริง ๆ ในโลกความจริง ไม่ใช่เห็นแค่ในความฝันครับ